เรื่องสั้นวิทยาศาสตร์ เรื่อง ปีกวิหค เขียนโดยไอแซก อาซิมอฟ เล่าโดยพีชร์ชิอิ อี พี ที่หนึ่ง ชาญ โมเดง นักออกแบบเสื้อผ้าผู้มีชื่อเสียง แม้จะอายุเพียงสามสิบเศษ และสุขภาพอนามัยสมบูรณ์ ไม่เคยมีความคิดที่จะออกไปท่องอวกาศ เขาก็เห็นภาพอาณานิคมกลางอากาศทางโทรทัศน์ บางครั้งก็เคยอ่านบทความในนิตยสารเป็นครั้งคราว แต่ก็ไม่เคยอยากจะออกไปที่นั่นเลย จะว่ากันไปแล้ว เขาไม่ได้สนใจการท่องอวกาศแม้แต่น้อย เขาเกิดบนโลก และโลกก็เป็นบ้านที่สุขสบายเพียงพอสำหรับเขาแล้ว ถ้าเขาต้องการจะเปลี่ยนบรรยากาศหาที่เที่ยว เขาเลือกที่จะไปเที่ยวทะเล เขาเป็นกะลาสีฝีมือจัดจ้าน และหลงใหลการเล่นเรือเป็นชีวิตจิตใจ แต่ว่าเมื่อมีผู้แทนจากบริษัทอาณานิคมอวกาศจำกัด มาติดต่อและขอร้องให้เขาช่วย งานที่เขาต้องทำนั้น เขาจำต้องเดินทางออกสู่อวกาศ เขาตอบด้วยน้ำเสียงที่ไม่ได้ปิดบังความหงุดหงิดไปว่า ฟังนะ ผมไม่ใช่คนอวกาศ ผมเป็นคนออกแบบเสื้อผ้า ผมจะไปรู้อะไรเรื่องจรวดหรือความเร่ง หรือเส้นทางวิถีโค้งอะไรนะ ค่ะ พวกเราทราบดีอยู่แล้วค่ะ คุณไม่จำเป็นต้องรู้เรื่องพวกนั้นหรอกค่ะ นาโอมิ บาราโนวาตอบด้วยความเกรงใจ ท่าทางเดินของเธอนั้นประหลาดสิ้นดี เธอเดินย่องย่างก้าวแต่ละก้าวอย่างพิถีพิถัน เหมือนคนที่อยู่กลางอวกาศนานๆ จนไม่แน่ใจว่าสภาพแรงโน้มถ่วงในขณะนั้นจะหนักเบาเท่าใด โมเดงแบะปากเมื่อมองสำรวจเสื้อผ้าที่เธอสวมใส่ ดูเหมือนว่าคนพวกนี้ต้องการเพียงแค่เครื่องปกปิดร่างกายเท่านั้น ถ้าจะแต่งองค์แบบนี้เอากระสอบมาคลุมก็ไม่ได้ต่างกันนะ แต่ทำไมคุณต้องลากผมออกไปอวกาศด้วยล่ะ พวกเราต้องการสิ่งที่คุณรู้นี่สิคะ เราต้องการให้คุณออกแบบอะไรบางอย่างให้เราค่ะ ออกแบบเสื้อผ้านะหรือ เปล่าค่ะ ออกแบบปีกอวกาศค่ะ โมเดงครุ่นคิดหน้าผากย่น หน้าผากของเขาเถิกขึ้นเล็กน้อยเป็นมันเลี่ยน ในยามที่เขาใช้ความคิด หน้าผากของเขาจะแดงก่ำ คราวนี้ศีรษะของเขาแดงระเรื่อเหมือนไฟแดงตามสี่แยก ส่วนหนึ่งคงเป็นเพราะความไม่สบอารมณ์ จะออกแบบอะไร ผมนั่งทำบนโลกนี้ก็ได้ ไม่เห็นต้องถอกไปที่นั่นเลย อีกส่วนหนึ่งคงเป็นความขยาดที่จะออกไปกลางอวกาศ ปราโนวาสั่นศีรษะไปมา ผมแดงนุ่มของเธอมีผมขาวแซมประปราย ซึ่งก็ดูเธอไม่ได้เดือดร้อนอะไรเลย เธออธิบายเรื่องต่อไปว่า เราต้องการให้คุณรู้สภาพที่แท้จริงก่อนนะคะคุณโมเดง เราเคยมอบงานนี้ให้ช่างเทคนิคของเราและผู้เชี่ยวชาญด้านคอมพิวเตอร์ให้ออกแบบปีกที่มีประสิทธิภาพสูงสุดเท่าที่จะสร้างขึ้นมาได้ พวกเขาบอกฉันว่านำเอาเรื่องทุกอย่างที่เกี่ยวข้องไปพิจารณาอย่างละเอียดถี่ถ้วน ไม่ว่าจะเป็นแรงกดพื้นผิวของปีก ความยืดหยุ่น การบังคับทิศทาง หรืออะไรต่อมีอะไรที่เกี่ยวกับการบินเข้าไปใช้ออกแบบ แต่ปีกอวกาศก็ยังใช้การไม่ค่อยได้ดีนะ พวกเราคิดกันว่าถ้ามีลูกไม้ขลิบคงจะดูดีขึ้น ฮะ อะไรนะ คุณจะติดลูกไม้บนปีกน่ะเหรอ ค่ะ อะไรก็ได้ที่นอกเหนือจากการค้นคิดประดิษฐ์ทางวิทยาศาสตร์ อะไรสักอย่างที่จะดึงดูดความสนใจของผู้คน คุณจะต้องช่วยเรานะคะ ไม่อย่างนั้นโครงการอาณานิคมของเราจะต้องล้มเหลวไม่มีใครไปอยู่ที่นั่น นี่แหละค่ะ คือเหตุผลที่เราต้องการให้คุณออกไปที่นั่น ออกไปเพื่อตรวจดูสภาพแวดล้อมที่คุณจำเป็นต้องรู้ เพื่อจะได้ออกแบบให้เหมาะสมได้ พวกเราพร้อมที่จะจ่ายให้คุณอย่างงามทีเดียวค่ะ อาจจะเป็นเพราะค่าจ้างอย่างงามที่จ่ายให้ก็ได้ ที่นำโมแดงออกสู่อวกาศได้ โมเดงไม่ได้บ้าเงินทองมากเกินกว่าผู้คนทั่วไป แต่เขาก็ไม่ได้ไม่สนใจเงินทองจนถึงขั้นเมินเฉย เหตุผลใหญ่อยู่ที่ผลงานที่เขาต้องการให้ผู้คนชื่นชมนั่นเอง การเดินทางไม่ได้เลวร้ายอย่างที่เคยกลัวเอาไว้ ในระยะต้นของการเดินทางออกสู่อวกาศจะมีช่วงความเร่งสูง กดนักบินอวกาศให้ติดกับเก้าอี้ในห้องโดยสารแคบๆจนเกือบจะหายใจไม่ออก ดูเหมือนว่าคนทั่วไปจะยังมีภาพพจน์เช่นนั้นอยู่ แต่หลังจากผ่านกาลเวลากว่าศตวรรษ ยานขนส่งอวกาศได้รับการออกแบบให้กว้างขวางโอ่โถง และเก้าอี้ไฮดรอลิกก็ช่วยรับแรงเครียดของความเร่งจนแทบจะไม่รู้สึกอะไร โมเดงใช้เวลาระหว่างการเดินทางศึกษาภาพของปีกในแง่มุมต่างๆ รวมทั้งการชมวิดีโอเทปสามมิติที่มีมนุษย์ปักษากวัดแกว่งปีกร่อนอยู่กลางอากาศด้วย ก็ดูสง่างามดีนี่ครับ เขาหันมาบอกบาราโนวา นาโอมิ บาราโนวายิ้มเศร้าๆ ตัวอย่างที่คุณเห็นเป็นมือชั้นเยี่ยมของเรา พวกนักกีฬานะคะ ถ้าบอกคุณได้เห็นตอนที่ฉันบิน คุณก็คงอดหัวเราะไม่ได้ บินซัดไปเซมา ความเคเก้ไม่เป็นท่า แต่ฉันก็พอจะบินได้ดีกว่าคนทั่วๆไปนะคะ ในที่สุด ยานขนส่งอวกาศก็พุ่งตรงเข้าไปใกล้อาณานิคมหมายเลขห้า ชื่อเป็นทางการคือไครซาลิส แต่ทุกคนพร้อมใจกันเรียกมันเพียงว่าหมายเลขห้า บราโนวาเปรยขึ้นมาเบาๆ คุณอาจจะคิดว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจ ผู้คนฮือฮาอยากจะออกมาอยู่ที่นี่ แต่ความเป็นจริงกลับตรงกันข้ามค่ะ ผู้คนเฉยเมยไม่สนใจกันเอาเสียเลย ซึ่งนั่นนับเป็นปัญหาที่น่ากลัวอย่างยิ่ง เราไม่ต้องการให้ผู้คนที่ย้ายมาอยู่ที่นี่เบื่อหน่าย ถือว่าเป็นแค่งานที่ต้องออกมาทำ จะเป็นการยากมากที่จะทำให้ผู้คนมาตั้งถิ่นฐานแล้วก็พาครอบครัวมาอยู่ที่นี่ด้วย ถ้าเผื่อว่าเขายังไม่คิดว่าที่นี่เป็นบ้าน ตามจริงแล้วหมายเลขห้าเป็นเพียงแค่ก้อนกรวดเล็กๆกลางอวกาศเวิ้งว้าง เป็นภาพเจนตาที่โมเดนเคยเห็นจากการถ่ายทอดทางโทรทัศน์ เขารู้ว่าแท้จริงแล้วขนาดของมันใหญ่โตมโหฬารไม่เบา แต่นั่นก็เป็นเพียงความรู้สึกที่สมองจดจำเอาไว้ สายตาและอารมณ์ของเขาไม่อาจจะปรับรับภาพอาณานิคมกลางอวกาศที่ค่อยขยายขนาดใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นต่อหน้าต่อตา ขนาดของอาณานิคมขยายใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ ในขณะที่ยานอวกาศและตัวของเขาค่อยลดขนาดเล็กลงเล็กลงตามลำดับ และในที่สุดยานของเขาก็เข้ามาในวงโคจรรอบๆสิ่งก่อสร้างที่สร้างด้วยกระจกและอลูมิเนียม เขาเมื่อมองภาพอาคารขนาดใหญ่อยู่นานจนรู้สึกว่ายานขนส่งยังคงโคจรอยู่รอบๆอาณานิคม ทำไมเราไม่ล่อนลงกันเสียทีล่ะ เขาหันมาถามบาราโนวา ไม่ใช่เรื่องง่ายๆขนาดนั้นค่ะ หมายเลขห้าน่ะหมุนรอบแกนสองนาทีต่อรอบ จึงทำให้เกิดแรงหนีศูนย์เหวี่ยง ทุกสิ่งทุกอย่างติดด้านในของผนังซึ่งจะเป็นการสร้างแรงโน้มถ่วงเทียมขึ้นบนหมายเลขห้า ยานของเราจะเป็นต้องโคจรรอบหมายเลขห้าจนได้ความเร็วสอดคล้องกันก่อนที่จะล่อนลงได้ จำเป็นด้วยหรือครับที่ต้องหมุนรอบตัวเร็วขนาดนี้ ค่ะ ถ้าต้องการสร้างแรงโน้มถ่วงให้คล้ายๆกับเมื่ออยู่บนโลกก็จำเป็นต้องทำ และนี่แหละค่ะที่เป็นปัญหาที่เรากำลังเผชิญอยู่ จะเป็นการดีมากถ้าเราสามารถหมุนให้ช้าลงกว่านี้สักหนึ่งในสิบหรือน้อยกว่านั้น แต่ผลที่ตามมาก็จะเป็นผลร้ายทางสรีระ มนุษย์เราทนอยู่ในสภาวะที่ไร้น้ำหนักได้ไม่นานนักหรอกค่ะ ยานขนส่งอวกาศปรับความเร็วจนเข้ากับช่วงการหมุนของหมายเลขห้าได้ โมเดงสังเกตเห็นกระจกโค้งผิวนอกซึ่งทำหน้าที่รับแสงอาทิตย์เข้าไปใช้ส่องสว่างในอาคาร สูงขึ้นไปเป็นสถานีพลังงานสุริยะซึ่งเป็นแหล่งพลังงานของหมายเลขห้า พลังงานส่วนที่เหลือยังส่งไปขายให้กับโลกด้วย และแล้วยานก็ร่อนเข้าไปที่ขั้วหนึ่งของอาณานิคมทรงกลมแห่งนั้น ยานร่อนลงจอดในหมายเลขห้าเป็นที่เรียบร้อย โมเดงอยู่บนหมายเลขห้าหนึ่งวันเต็มๆแล้ว แม้เขาจะเหนื่อยไม่น้อยแต่สิ่งที่ผิดคาดเอามากๆก็คือเขาชักจะชอบชีวิตกลางอวกาศเสียแล้ว ขณะนั้นพวกเขากำลังนั่งพักผ่อนบนสนามหญ้า เลยไกลออกไปเป็นภาพตึกระฟ้าของเมืองขนาดใหญ่ เหนือหัวขึ้นไปมีกลุ่มเมฆหลากรูปร่าง มีแสงอาทิตย์ซึ่งสาดแสงเจิดจ้าโดยไม่เห็นดวง ลมอ่อนๆพัดโชยมาเป็นระยะ ไกลออกไปเป็นลำธารน้ำใสไหลเอื่อยๆนับเป็นเรื่องที่ยากจะเชื่อได้ว่าขณะนี้เขากำลังอยู่ในอาณานิคมกลางอวกาศ โคจรในวงโคจรของดวงจันทร์และโคจรรอบโลกเดือนละครั้ง มองดูเหมือนอยู่บนโลกเราเลยนะครับ ค่ะคนที่มาถึงที่นี่ใหม่ๆก็รู้สึกอย่างนั้นทุกคนละค่ะ แต่เมื่ออยู่ไปนานหน่อยจะเริ่มเบื่อหน่าย มองไปมุมไหนก็เห็นจนเบื่อแล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างซ้ำซากน่าเบื่อไปหมด ก็ไม่เห็นต่างกับการใช้ชีวิตอยู่ในเมืองเล็กๆบนโลก ทุกสิ่งทุกอย่างก็ซ้ำซากน่าเบื่อเหมือนกันนี่ครับ ก็จริงค่ะแต่บนโลกเรายังเลือกที่จะเดินทางไปไหนต่อไหนได้นี่ค่ะ แม้ว่าคุณไม่ชอบเดินทางไปไหนต่อไหน คุณก็รู้นี่คะว่าคุณเลือกที่จะเดินทางไปเที่ยวได้ถ้าคุณต้องการ แต่ที่นี่ไม่มีสิทธิ์เลือกเลยค่ะ นั่นก็ไม่ค่อยดีนะ แต่ก็ยังไม่แย่จนเกินไป ถึงว่าสิครับ ที่นี่ไม่มีภูมิอากาศกลาดเกลี้ยวเหมือนอยู่บนโลกนี่ครับ โมเดงกล่าวเสริมขึ้น ค่ะ ถ้าจะพูดถึงภูมิอากาศแล้วที่นี่วิเศษสุดเลยค่ะ แต่เมื่ออยู่ไปนานๆก็ชาชินไปเหมือนกัน อ๋อฉันมีอะไรจะสาธิตให้คุณดู ฉันมีลูกบอลคุณจะโยนมันขึ้นไปแล้วรับมันได้ไหมคะ <laughs> พูดเป็นเล่นไปนะ ถึงผมจะไม่ใช่ยอดนักกีฬา ผมก็คิดว่าแค่ลูกบอลลูกเล็กๆโยนขึ้นไปแค่นี้เอง ตกลงมาทำไมผมจะรับไม่ได้ ไม่ลองก็ไม่รู้หรอกค่ะ โมเดงโยนลูกบอลขึ้นไปในอากาศ ลูกบอลโค้งในแนวพาราโบลา โมเดงต้องยืดมือไปข้างหน้าเพื่อรอรับลูกบอล จากนั้นก็ต้องวิ่งไปรับลูก ลูกบอลหล่นเฉียดปลายนิ้วตกลงที่พื้น บาราโนวาพูดขึ้นเบาๆว่า เป็นเพราะคุณไม่ได้โยนมันขึ้นตรงๆค่ะ ตรงครับ ตรงขึ้นไปเหนือหัวจริงๆ โมเดงยืนยันแข็งขันแม้ยังประหลาดใจอยู่ว่าทำไมจึงรับลูกบอลไม่ได้ ถ้าเป็นตามมาตรฐานบนโลกก็ใช่ค่ะ บาราโนวากล่าวต่อ ที่เป็นเช่นนี้ก็เพราะว่าเรามีสิ่งที่เรียกว่าแรงโคริโอลิสเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยไงคะ ที่ที่เรายืนอยู่นี่เป็นด้านในของหมายเลขห้า พวกเรากำลังเคลื่อนที่อย่างรวดเร็วหมุนรอบแกนกลาง ถ้าคุณโยนลูกบอลขึ้นมันจะเคลื่อนเข้าหาแกนซึ่งจะเป็นวงกลมที่เล็กกว่าและวัตถุที่เคลื่อนที่ช้ากว่า แต่ทว่าลูกบอลได้รับความเร็วต้นที่เร็วกว่าเมื่อมันตกลงมามันจึงตกลงไปข้างหน้าทำให้คุณรับมันไม่ได้ ถ้าคุณต้องการจะรับลูกบอลให้ได้คุณจะต้องโยนขึ้นไปทางด้านหลังเพื่อให้มันตกย้อนหวนกลับมาหาคุณเหมือนบูมเมอแรงไงคะ และนี่คือความแตกต่างของการเคลื่อนที่ในอวกาศที่คุณจะไม่พบบนโลก โมเดงครุ่นคิดอยู่เป็นนาน จากนั้นก็เอ่ยขึ้นอย่างใช้ความคิด พออยู่ไปนานหน่อยก็คงปรับตัวได้ จนชินไปเองละมั้งครับ ก็ไม่ได้ทั้งหมดหรอกค่ะบริเวณที่เราอยู่ในขณะนี้เป็นแถบเส้นศูนย์สูตรของทรงกลมเป็นเขตที่หมุนเร็วที่สุด ดังนั้นจึงเป็นเขตที่มีแรงโน้มถ่วงเหมือนอยู่บนโลก ถ้าเราเคลื่อนที่ไปใกล้แกนกลางหรือไปอยู่ในบริเวณขั้วแล้วแรงโน้มถ่วงจะลดลงอย่างเห็นได้ชัด บ่อยครั้งที่เราจำเป็นต้องเดินทางไปยังบริเวณขั้ว ตอนนั้นเราจะต้องคำนึงถึงเรื่องแรงโคริโอลิสให้มากเรามีรถรางเดี่ยวสายหนึ่งไปยังขั้วค่ะอีกสายหนึ่งพาเรากลับมาที่นี่ รถรางเดี่ยวจะเป็นจะต้องควงสว่านไป ตอนที่เราอยู่ในรถก็จะรู้สึกเหมือนถูกดูดเอียงไปติดอีกด้านหนึ่งอย่างช้าๆคนที่อยู่ที่นี่มีบางคนที่อาจปรับตัวรับสภาพนี้ได้ และนี่เองค่ะเป็นเหตุสำคัญที่ทำให้คนไม่อยากจะมาอยู่ในอาณานิคมกลางอวกาศ ไม่มีวิธีแก้แรงดูดสู่ศูนย์กลางเช่นนี้เลยหรือ ทางแก้ก็มีทางเดียวค่ะคือลดการหมุนรอบตัวให้ช้าลงก็จะสามารถลดแรงโคริโอลิสได้น้อยลงไปด้วย แต่นั่นก็จะทำให้แรงโน้มถ่วงเทียมของเราหายไปด้วยเหมือนกันค่ะซึ่งเราทำเช่นนั้นไม่ได้ เรียกว่าทำก็ซวยไม่ทำก็ซวยไม่มีทางเลือกเลยใช่ไหม แหม ก็ไม่เชิงอย่างนั้นหรอกค่ะ เราจะสามารถอยู่ในสภาวะแรงโน้มถ่วงน้อยๆได้ ถ้าเราออกกำลังกาย แต่นั่นก็หมายถึงว่าจะต้องออกกำลังกายเป็นประจำทุกวัน และจำเป็นจะต้องเป็นเรื่องที่น่าสนุกด้วย เพราะคนเราคงจำใจทำสิ่งที่คิดว่าน่าเบื่อไม่ได้ทุกวันหรอกแน่นอนใช่ไหมคะ เราก็เลยคิดกันว่าการบินน่าจะเป็นคำตอบ ถ้าเราไปแถบบริเวณขั้วแรงโน้มถ่วงมีน้อยมาก ตัวเราแทบจะไร้น้ำหนัก เพียงแค่ขยับแขนขึ้นลงก็เกือบจะทำให้เราลอยตัวขึ้นได้ ถ้าเราติดปีกพลาสติกบางเสริมความแข็งแรงด้วยเส้นลวด ขอแต่ได้รับคำแนะนำที่ถูกต้องขยับปีกขึ้นลง เราก็จะบินได้เหมือนนกทีเดียวค่ะ ทำอย่างนั้นแล้วเป็นการออกกำลังกายหรือครับ อ๋อ แน่นอนค่ะ การบินในอวกาศเป็นการออกกำลังกายที่กินแรงเอามากๆ ถึงแม้ว่ากล้ามเนื้อแขนและหัวไหล่ไม่ต้องใช้งานหนักที่จะพาคุณโผบินขึ้นไป แต่คุณก็จำเป็นต้องขยับเกือบตลอดเวลา เพื่อปรับทิศทางให้ร่อนอยู่ได้ การออกกำลังกายเช่นนี้จะช่วยรักษาสภาพแกร่งของกล้ามเนื้อ และรักษาระดับแคลเซียม ถ้าออกกำลังกายเป็นประจำทุกวันนะคะ แต่นี่พวกเราไม่ชอบออกเอาเสียเลย ผมคิดว่าคนเราน่าจะอยากบินเอามากๆเสียอีก บราโนวาทำจมูกย่น ค่ะ ก็คงชอบหรอก ถ้าเผื่อว่าบินไม่ยากนะ แต่ปัญหาก็คือว่าการบินต้องอาศัยทักษะการใช้กล้ามเนื้อที่ต้องฝึกฝนมาเป็นอย่างดีไงคะ การผิดพลาดแม้เพียงเล็กน้อย จะทำให้ปีกหัก หมุนคว้าง คว่ำไม่เป็นท่า ซึ่งจะทำให้เกิดอาการวิงเวียนคล้ายเมาคลื่น มีบางคนที่สามารถฝึกบินจนชำนาญอย่างที่คุณเห็นในภาพยนตร์สามมิตินั่นแหละค่ะ แต่ก็มีไม่กี่คนหรอกค่ะ ที่จะฝึกได้ถึงขั้นนั้น แต่นกก็ไม่ได้เมาคลื่นนี่ครับ นกที่บินอยู่บนโลก บินในแรงโน้มถ่วงนี่คะ คนบินบนหมายเลขห้าไม่มีแรงโน้มถ่วง โมเดงขมวดคิ้ว นิ่งเงียบอย่างใช้ความคิด บาลาโนวาหันมาบอกก่อนที่จะเดินจากไป ฉันไม่รับรองหรอกนะคะ ว่าคุณจะข่มตาหลับลงได้ คนที่มาถึงหมายเลขห้าใหม่ๆ มักจะนอนไม่ค่อยหลับในคืนแรก แต่อย่างไรก็นอนหลับให้เต็มอิ่มนะคะ พรุ่งนี้เราจะไปยังลานบินกัน